ชื่อว่าวันนี้ที่พวกเรามารวมตัวกัน เราคงจะรับรู้ว่า สิบสอง มีเหตุการณ์สำคัญ สิบสาม มีเหตุการณ์สำคัญ สิบสี่ มิถุนายนนี้ก็จะมีเหตุการณ์สำคัญ หลังจากนั้นรัฐบาลต้องมีอันเป็นไปครับพี่น้องครับ จริงๆแล้ววันนี้ผมเชื่อว่ามันมีหลายประเด็นที่พี่น้องอยากรู้ ใจผมเองอยากพูดหลายเรื่อง ผมเลยจะพูดสั้นๆสักสองประเด็นฮะ ประเด็นแรกสิ่งที่อยู่ในใจของพี่น้องอยู่ในหัวใจของประชาชนคนไทยนั่นคือการปกป้องและรักษาอธิปไตยของประเทศไทยครับพี่น้องครับ ผมอยากจะส่งสัญญาณดังๆไปยังรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง คุณเป็นหัวหน้ารัฐบาล คุณมีอำนาจเต็มในฐานะตัวแทนของพี่น้องประชาชนชาวไทยในตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ประชาชนคนไทยเรียกร้องให้คุณรักษาอธิปไตยของประเทศชาติ บนพื้นฐานของเกียรติและศักดิ์ศรีของความเป็นคนไทย ไม่ใช่ว่าปากของคุณเอาก็สงบสันติเจรจาแต่ดูหน่อมแนมเฮงซวย คำว่ารักษาอธิปไตยไม่จำเป็นต้องเกิดสงครามใช่ไหม ผมย้ำตรงนี้นะฮะ เพราะไอ้พวกนี้มันเข้าใจผิด คำว่ารักษาอธิปไตยของประเทศชาติคือรักษาแผ่นดินของชาติไม่จำเป็นต้องเกิดสงคราม เรามีกระบวนการในการรักษาเยอะแยะไปหมด เพราะเมื่อนี่คุณไปกอดจากเขานี่ช่วงเดือนเมษาคุณไปกอด สัมพันธ์กันเจ็ดสิบห้าปี คุณจะไปสร้างสะพานให้เขา มันมีวิธีการเยอะแยะในการปกป้องอธิปไตยจากเบาๆไปสู่ไปถึงจุดที่หนัก ไม่ใช่ว่าการรักษาอธิปไตยจะต้องเกิดสงครามเท่านั้น แต่ถ้าเราถือว่าเมื่อเจรจาไม่ได้ผล เมื่อใช้ไม้นวมไม่ได้ผล ถึงจุดหนึ่งลบก็ต้องเป็นลบครับพี่น้องครับ ที่ผมต้องการจะบ่งบอกว่ารัฐบาลมันหน่อมแนมเกินไปพี่น้องดูไม่ต้องอะไรมากพี่น้องเอาแถลงการณ์ รัฐบาลไทยออกแถลงการณ์สองครั้ง วันที่สี่เช้าหนึ่งครั้ง วันที่ห้าเย็นอีกหนึ่งครั้ง กัมพูชาออกแถลงการณ์หนึ่งฉบับ ออกเย็นวันที่สี่เพื่อตอบโต้รัฐบาลไทย ผมพี่น้องเห็นภาพง่ายๆคำว่าหน่อมแนม พี่น้องเห็นไหมครับแถลงการณ์ของรัฐบาลไทยบ่งบอกว่ามีการปะทะกันเกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคม แต่เขมรมันมาเลยฮะมันบอกว่ามีการปะทะโดยที่ฝ่ายไทยเป็นฝ่ายยิง เห็นไหมฮะ ทำไมรัฐบาลไทยไม่กล้าพูด เพราะทหารต้องเป็นคนออกมาแถลงว่าเขมรเป็นฝ่ายยิงก่อน ทหารไทยต้องตอบโต้ แต่ปรากฏว่ารัฐบาลไทยไม่กล้าบอกว่าเขมรเป็นฝ่ายยิง ใช้คำว่ามีการปะทะกันเกิดขึ้นแต่เขมรมันกล้าว่ามันโกหกชาวโลกหาว่าฝ่ายไทยเป็นฝ่ายยิงก่อนมันยังกล้าเลย อุ๊งอิ๊งทำไมคุณไม่กล้าทำไมคุณไม่กล้าคุณกลัวใช่ไหม คุณเกรงใจฮุนเซนใช่ไหม ฮุนเซนเป็นเป็นพ่อคุณเหรอ เออผมไม่เข้าใจ นี่คือปัญหาครับพี่น้อง รัฐบาลไทยมันอ่อนแอแค่จุดเริ่มต้นแค่นี้ให้พี่น้องไปอ่านแถลงการเปรียบเทียบพี่น้องจะรับรู้เลยว่ารัฐบาลไทยอ่อนแอเกินไป เอาแค่ วิธีการเขียนแถลงการ ประเทศไทยเขียนแถลงการว่าเกิดการปะทะ เขมรเขียนแถลงการแม้จะเป็นภาษาอังกฤษแต่พอเราอ่านแล้วเข้าใจมันกล่าวหาว่าทหารไทยเป็นฝ่ายเปิดฉากยิง และจุดที่หน่อมแนมจุดที่สอง เขมรระบุชัดเจนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นการปะทะนี้ เกิดที่หมู่บ้านเตโชมรกตมันเขียนเลยนะ มันเขียนในแถลงการว่าการปะทะเกิดขึ้นที่เตโชมรกตวิลเลจแปลเป็นภาษาไทยคือหมู่บ้านเตโชมรกตเท่ากับว่ามันบ่งบอกเลยว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นของเขมร มันกล้าเขียน แต่ฝ่ายไทยบอกว่าพื้นที่นี้เป็น no man land พ่อมึงสิ พี่น้องเห็นไหมครับ เขมรมันเขียนเคมทุกอย่าง หมู่บ้านเตโชมรกตในแถลงการรัฐบาล แต่ฝ่ายไทยผู้มีอำนาจรัฐบอกว่า no man land ผมเฮงซวยที่สุดเลยไอ้ชิบหายเอ้ย เฮ้ยทำไมคุณไม่กล้าเคลมว่านี่คือแผ่นดินไทย ทหารบอกคุณนี่ไอ้เขมรลุกเข้ามาสองร้อยเมตรแต่คุณยังไม่กล้าบอกว่านี่คือแผ่นดินไทย อะไรอุดปากคุณเหรอพี่น้อง อย่างนี้มันต้องเรียกมาตบหัวให้พี่น้องเอ๋ย ผมถึงบอกว่านี่คือความหน่อมแนมของพวกคุณพวกคุณอ่อนแอเกินไป คุณเอาแต่ท่องคาถาคำว่าสันติต้องการเจรจา พี่น้องเห็นไหมครับ ผมกำลังเปรียบเทียบแค่แถลงการของรัฐบาลไทยออกสองฉบับ รัฐบาลกัมพูชาออกแถลงการ มาหนึ่งฉบับ ถ้าพี่น้องย้อนรอยเหตุการณ์เกิดเมื่อการปะทะ ย่อยๆเกิดเช้าตรู่คือเวลาประมาณตีห้าครึ่ง ของวันที่ยี่สิบแปดเดือนพฤษภาคม ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดพฤษภารัฐบาลยังนิ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่กว่าจะออกแถลงการวันที่สี่คุณมัวทำอะไรต้องหนึ่งสัปดาห์ พ่อคุณสั่งเหรอว่าไม่ให้ทำอะไร นี่มันสะท้อนถึงความที่คุณไม่ประสีภาษาอะไรเลยฮะ และจุดที่เลวร้ายที่บอกพี่น้องนะครับ พี่น้องครับ แถลงการของกัมพูชามันกล้านะ ก็ต้องยอมรับว่าถ้าเราเป็นคนกัมพูชาเราก็ถือว่ารัฐบาลมันกล้า กล้าโกหกแม้แต่ชาวโลกว่าฝ่ายไทยเป็นฝ่ายยิงก่อนมันกล้า กล้าเคลมว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของเขมรระบุชื่อเลยว่ามันตั้งชื่อเตโชมรกตวิลเลจมันกล้าแต่ไทยไม่กล้าใช่ไหม แล้วมันบอกเลยว่าต่อไปนี้พื้นที่สี่จุด หนึ่งปราสาทตาเมืองธม สองปราสาทตาควาย สามปราสาทตาเมืองโต๊ด สี่ ตรงนี้สำคัญนะพี่น้อง มันใช้คำว่ามอมเบย M O M B E I มันใช้คำว่ามอมเบยคือจุดที่สี่ที่จะไม่มีการเจรจา เจ บี ซี กับฝ่ายไทย มันบอกว่ามันจะร้องไปที่ศาลโลก พี่น้องเชื่อไหมครับว่ารัฐบาลไทยยังมงมางานหลายอยู่เลยว่าจะ เจ บี ซี เราจะมาคุยเท่ให้กับประชาชนคนไทยฟังนะว่าจะเจรจา เจ บี ซี เฉพาะจุดที่มีปัญหา ก็คือจุดที่ช่องบก แล้วพี่น้องไปเปิดดูเลยฮะ มอมเบยมันเป็นภาษาเขมรถ้าเป็นภาษาไทยมันหมายถึงช่องบก เท่ากับเขมรประกาศชัดเจนในแถลงการของเขมรว่าจะไม่เจรจาแม้แต่ช่องบกแต่รัฐบาลไทยยังมงมงาหลาว่าสิบสี่นี้จะไปเจรจาเรื่องช่องบกพ่อมสิเขาไม่เจรจากับคุณ ผมถึงถึงอยากจะบอกพี่น้องว่านี่มันคือความหน่อมแนมความอ่อนแอความไร้ประสิทธิภาพในการปกป้องอธิปไตยของประเทศไทย มันเป็นเรื่องธรรมดาพี่น้อง ในเมื่อผู้นำรัฐบาลคุยไม่รู้เรื่อง เก่งกับทะเลาะกับสื่อ แต่กับฮุนมาเน็ตฮุนเซนคุณไม่กล้า ใช่ไหม ผมพูดตรงๆประชาชนไม่มีที่พึ่ง สุดท้ายก็ต้องไปพึ่งทหารเพราะทหารเขายืนในหลักการว่าต้องรักษาอธิปไตยของประเทศชาติ คุณอย่าไปหาว่าพวกเรามาปกป้องทหารไม่ใช่แต่ทหารเขายืนในจุดที่ถูกต้องเขายืนชัดเจนว่าเขมรมันลุกเข้ามาสองร้อยเมตร สิ่งที่ผมเศร้าใจพี่น้องเมื่อสักครู่ผมโยงเหตุการณ์ที่เห็นแล้วว่ายี่สิบแปดพฤษภาคม และผมก็โยงเหตุการณ์วันที่สี่ที่รัฐบาลออกแถลงการณ์เช้า เย็นเขมรออกแถลงการณ์ช่วงเย็นวันที่สี่ วันที่ห้ารัฐบาลออกแถลงการณ์พอรับได้นิดหน่อยตรงที่ว่าเราไม่รับอำนาจของศาลโลก เย็นวันที่ห้ามิถุนาให้ภูมิธรรมไปเจรจา ที่อรัญญประเทศ โดยที่เป็นการเจรจากับตัวแทนของฝั่งเขมรนั่นคือรัฐมนตรีกลาโหมของเขมร เช้าวันที่หกภูมิธรรมออกมาให้สัมภาษณ์น่าเกลียดมากพี่น้อง บังเอิญผมผมผมศึกษาเชิงลึก ผมต่อสายหาพรรคพวกที่จังหวัดอุบลราชธานี ผมรู้จักนายทหารบางคนในพื้นที่ เขาเล่าให้ผมฟังชัดเจนว่าพื้นที่นี้เป็นยังไงพื้นที่นี้มีการลุกเข้ามาสองร้อยเมตรแต่ภูมิธรรมไปให้สัมภาษณ์ว่าอยากจะให้เขมรถอนกำลังออกไปแม้อยู่ที่ศาลาตรีมุขก็ยอมรับได้ พี่น้อง คำว่าศาลาตรีมุข มันคือพื้นที่รอยต่อสามประเทศ มันเป็นพื้นที่ที่สามประเทศใช้ร่วมกันโดยที่ประเทศไทยเป็นผู้สร้างให้ แต่มันยอมให้ทหารเขมรไปอยู่ที่ศาลาตรีมุขแล้วก็ถ้าว่าตรงนั้นมันยังมีส่วนกับประเทศไทยอยู่มันก็ยังยอมพี่น้องสิ อย่างนี้ต้องโห่มาเลยพี่น้องเอ๋ย หลังจากนั้นแล้ว เมื่อภูมิธรรมเจรจากับรัฐมนตรีกลาโหมของเขมร ทำท่าเขารับฟังแต่พี่น้องเห็นไหมครับเมื่อวานนี้วันที่หก รัฐมนตรีกลาโหมเขมรแถลงออกมาเรียบร้อยแล้วไม่สนใจนะฮะ ทุกอย่างให้ไปเจอที่ศาลโลก จบเลยฮะ จนกระทั่งเช้าวันนี้ ภูมิธรรมเพิ่งจะแถลงพอเข้าเนื้อเข้าหนังนะคุณใช้เวลากว่าจะให้ประชาชน ผมก็ไม่มั่นใจว่าคำแถลงของรัฐมนตรีกลาโหมของภูมิธรรมมันจะน่าเชื่อถือแค่ไหน แม้ ผมย้ำนะเขาแถลงออกมาสี่ข้อเช้านี้ล่าสุดก่อนที่จะมานี่ แม้จะให้อำนาจทหารในการจัดการแม้จะประกาศว่าสนับสนุนทหารอย่างเต็มที่ในการปกป้องอธิปไตยแต่สิ่งที่พี่น้องต้องเข้าใจว่า นี่คือคำแถลงของภูมิธรรม ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและรองนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่เป็นคำแถลงของรัฐบาลไทย ดังนั้นหน้าที่ของรัฐบาลชุดนี้คุณต้องแถลงในนามของรัฐบาลไทยเท่านั้นถึงจะน่าเชื่อถือ เมื่อเช้าผมอ่านข่าวผมยังผมยังโพสต์เฟซบุ๊ก ชมภูมิธรรมนิดหน่อยนะเฮ้ยมึงตื่นแล้วเหรอ ผมก็เขียนโพสต์เฟซบุ๊กพี่น้องไปอ่านเลยว่าภูมิธรรมมันตื่นแล้ว ผมจะบอกว่ามึงตื่นสายดีกว่ายังยังมึงตื่นสายดีกว่ามึงยังไม่ตื่น แต่ผมก็สะกิดใจ มีพี่บางคนตัวเฮ้ย หมอวรงค์ อันนี้มันเป็นคำแถลงส่วนตัว มันไม่ใช่คำแถลงของรัฐบาล ถ้าจะให้เราอุ่นใจมันต้องเป็นคำแถลงของรัฐบาลในจุดยืนที่เกิดขึ้น ดังนั้นคำแถลงของภูมิธรรมมันเปลี่ยนแปลงได้แต่รัฐบาลมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ดังนั้นวันนี้เราอย่าเพิ่งไปเชื่อเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องครับ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นผมไม่รู้ว่าอนาคต ผมให้พี่น้องเห็นภาพอีกที ถ้าพี่น้องยึดหลักที่เขมรจะไปศาลโลกสี่ประเด็น ตาเมืองธมตาเมืองโต๊ดตาควาย และมอมเบยมอมเบยคือช่องบก ถ้าเขาเอาสี่เรื่องนี้ไปศาลโลกเขาบอกว่าวันที่สิบสี่มิถุนายนนี้พร้อมจะเจรจา แต่ไม่คุยสี่เรื่องนี้เท่ากับว่าพร้อมเจรจาเรื่องอื่น ช่องบก จุดปะทะ จุดขัดแย้ง จุดที่สร้างปัญหาเขมรไม่เจรจาแล้วคุณในฐานะที่เป็นตัวแทนประเทศไทย สิบสี่มิถุนายนนี้คุณจะไปเขมรคุณจะไปเจรจาอะไรกับเขาเพราะเขาไม่เจรจาด้วย เราในฐานะประชาชนคนไทยที่หวงแหนแผ่นดิน ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคน ปกป้องผืนแผ่นดิน เราถึงบอกว่าเราไม่ใช่พวกบ้าสงคราม แต่คุณต้องมีมาตรการในการตอบโต้เขา ถ้าอะไรที่ไม่ชัดเจน ถ้าเขมรคุยไม่รู้เรื่อง อะไรที่เคยประกาศความช่วยเหลือคุณต้องยกเลิก อะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อเขมรคุณต้องประกาศเลยว่ากูไม่ช่วยมึงแล้ว ถ้าคุยไม่รู้เรื่องประกาศปิดด่าน ถ้าประกาศปิดด่านแล้วมันยังคุยไม่รู้เรื่องไม่ยอมคุยลบ พี่น้องเราต้องยืนให้ชัดนะฮะเพราะมันมีไอ้พวกเฮงซวยพวกหนึ่งที่พยายามกล่าวหาว่าพวกเราบ้าสงครามเราไม่บ้าสงคราม เราจะให้เป็นการต่อสู้ step by step จากไม้นวมไปสู่ไม้แข็ง จากอ่อนไปสู่แข็งมาตรการมาอย่างค่อยๆขยับไป และข่าวล่าสุดที่ผมนั่งเช็คกับน้องเมื่อสักครู่นี้ณขณะนี้นาวิกโยธินประกาศปิดด่านที่จังหวัดจันทบุรีสองด่านแล้วครับ มันต้องอย่างนี้ฮะต้องค่อยๆขยับไปขยับไปเรื่อยๆจากไม้อ่อนไปสู่ไม้แข็งไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าการปกป้องอธิปไตยไม่ใช่ว่าจะต้องเกิดสงครามเสมอไปใช่ไหม แต่ไม้อ่อนไปสู่ไม้แข็งและเจรจา ถ้าเจรจารู้เรื่องจบกลับบ้านไม่มีอะไรไม่มีอะไรสูญเสีย เพราะไม่มีใครต้องการสู้รบ งั้นเราต้องประกาศความชัดเจนของเราตรงนี้ว่าเราก็ไม่ต้องการสงคราม เราก็ต้องการเจรจา แต่ศาลโลกไม่ไปนะ ย้ำนะศาลโลกไม่ไป เพราะศาลโลกมันเป็นพื้นที่ของพวกมหาอำนาจ เขมรมันมีลูกพี่ เพราะมันเคยเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส ฝรั่งเศสเลยเดินเกมให้มัน เรามันเป็นประเทศเอกราชมาตลอด เราไม่มีลูกพี่เรายืนด้วยตัวเองประเทศสยามประเทศไทย เราที่ประกาศชัดเจนว่าเราไม่ละอำนาจของศาลโลกเพราะศาลโลกไม่มีความชอบธรรม มันเป็นพื้นที่ของมหาอำนาจ เราถึงต้องเจรจาเท่านั้น เจรจาคุย เจ บี ซี คุย ถ้าถึงเวลาเราต้องไปแต่ถ้ามึงไม่คุยด้วยลบ พี่น้องชัดเจนไหมครับ แล้วผมบอกพี่น้องนะครับว่าสถานการณ์จากนี้เราต้องติดตามวันต่อวัน เพราะเราจะรู้เลยว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต แต่ผมมีข้อสังเกตพี่น้อง เมื่อวานผมให้สัมภาษณ์นักข่าวสำนักหนึ่งผมก็บอกว่าผมมีสองมุมนะ มุมที่หนึ่งที่ผมพูดนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ถ้าทุกอย่างเป็นธรรมชาติสถานการณ์มันจะเขม็งไปธรรมชาติแต่ถ้าอยู่ๆวันดีคืนดีมีพระเอกขี่ม้าขาวมาทำให้ทุกอย่างยุติ สมมุติไอ้สทรโผล่มาแล้วเรื่องมันจบผมว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแหกตาประชาชนละ ดังนั้นพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ไอ้ตระกูลฮุนกับตระกูลชินเนี่ยมันสนิทกันมานาน สิ่งที่พี่น้องต้องคิดเฮ้ยมึงสนิทกันมาตั้งนาน เห็นมึงกอดกันอยู่เรื่อยมึงแบ่งผลประโยชน์กันอยู่เรื่อยทำไมจะต้องมาลบกัน หรือมึงกำลังเล่นเกมเหตุการณ์ของแพทยสภาและเหตุการณ์ของศาลฎีกา เราต้องคิดหลายๆมุมหลายๆมิติเวลาเดินประเทศจะเดินฝ่ายมุมหลายๆมิติเวลาเดินประเทศจะเดินฝากพี่น้องทหารเวลาจะรบก็ต้องคิดถึงการเมืองในประเทศด้วยว่าไอ้พวกนี้มันชั่วมันโกงชาติบ้านเมือง นับภาษาอะไรที่จะเอาชีวิตของพี่น้องทหารไปตายมันก็สามารถทำได้ เรามีสิทธิ์ที่จะคิดและวิเคราะห์ว่าพวกมึงเอาประเทศมาเล่นเกมเพื่อสองตระกูลของมึงหรือไม่ เพราะสถานการณ์เหตุการณ์วันที่สิบสองพี่น้องรับรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น สิบสาม ได้เสีย พี่น้องรับรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นพี่น้องครับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้น ถ้ามันเป็นไปตามกลไกธรรมชาติเราก็ต้องสู้ รบก็ต้องรบ แต่ถ้ามันเป็นเกมการเมืองที่สองตระกูลมันวางร่วมกันพี่น้องเอ๋ย เราไม่ต้องไปรบกับเขมรผมสมมุตินะ จากนี้ไปเป็นคำพูดสมมุติ สมมุติว่าถ้าเราจับได้ว่า ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ไม่ควรจะเกิดเลย มันเป็นเกมการเมืองระหว่างสองตระกูล เราต้องฆ่าตระกูลนี้ นี่คือสิ่งสมมุติที่เราวิเคราะห์ เราหวังว่า มันไม่ควรจะเป็นการวางแผนที่เอาประชาชนเอาทหารมาตายเพื่อประโยชน์ของสองตระกูล แต่เราไม่รู้ งั้นอนาคตถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเราจับได้ฆ่ามัน ชัดเจนไหมครับพี่น้อง เคลียร์นะ จุดยืนของเราต้องทำความเข้าใจร่วมกันคือไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เราจะค่อยๆก้าว จากไม้อ่อนไปสู่ไม้แข็ง ตัดความช่วยเหลือ ตัดเสบียงเขา จนกระทั่งเขายอมที่เจรจา ถ้าคุยไม่รู้เรื่องต้องปิดด่าน การปิดด่านเท่ากับตัดทุกอย่าง ถ้ายอมคุยเราคุยด้วย แต่ถ้าไม่ยอมคุย ลบ ลบเท่านั้น พี่น้องชัดเจนนะครับ และย้ำนะฮะว่า ถ้าเหตุการณ์นี้ เป็นการปะทะที่เกิดขึ้นด้วยกลไกธรรมชาติ ของเจ้าเล่ห์เพทุบายของตระกูลฮุนฝั่งเดียว ไม่เป็นไรก็สู้กันไป แต่ถ้าเราจับได้ว่าไอ้สองตระกูลนี้มึงร่วมมือกันเราหันกลับมาอยู่ที่บ้านเราฆ่ามัน พี่น้องครับ ผมขอแถมอีกนิดหนึ่ง ผมเตรียมเรื่องแพทยสภามาด้วย เพราะวันนี้เรื่องแพทยสภากำลังถูกรังแก พี่น้องคงทราบข่าวว่า ไอ้สอคนนั้นน่ะที่เกียจพูดชื่อ มันทำให้ผมพูดติดอ่าง ถ้าไปพูดถึงชื่อมันทีไรเนี่ยใจผมจะไม่ค่อยดี ไอ้สอคนนั้นไอ้สอทรจำได้ ที่มันอ้างว่ามีลายหลุดของกรรมการแพทยสภา มันชั่วมากนะพี่น้อง แต่เดิมขนาดผมเป็นหมอ ผมยังเข้าใจผิดเลยว่ามันเป็นลายของคณะกรรมการแพทยสภาที่ไปถกเรื่องการเมือง แต่ขณะนี้มาเฉลยแล้วว่ามันไม่ใช่ลายของกรรมการแพทยสภา มันเป็นลายของเป็นลายของกลุ่มอื่นทั่วๆไปที่มันมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่ไอ้พวกนี้ ให้ข้อมูลประชาชนไม่ถูกต้อง และเอาภาพบางส่วนมาเท่านั้นเอง ทำให้ประชาชนเข้าใจผิดว่าเป็นลายของกรรมการแพทยสภาเพื่อรังแกมันซึ่งมันไม่ใช่วันนี้ให้รับรู้เลยว่าลายที่หลุดนั้นมันเป็นลายของกลุ่มทั่วๆไปมันมีคนนอกด้วยทั้งเป็นกรรมการแพทยสภาและเป็นแพทย์ทั่วไปและเป็นคนอื่นๆด้วย ดังนั้นพื้นที่นี้มันจึงเป็นพื้นที่สาธารณะของกลุ่มเขาที่สามารถถกการเมืองกันได้เข้าใจไหมครับพี่น้องครับ แค่นี้ก็สะท้อนถึงจิตใจที่ชั่วช้ามาแล้วที่มันหลอกลวงพี่น้องประชาชน กลุ่มลายนี้ไม่ใช่ลายกรรมการแพทยสภาต้องย้ำหลายๆครั้งเป็นลายเหมือนที่พวกเรามีกัน อันนี้ชัดเจนนะครับแต่จุดที่ชั่วช้าของมันคือ มันไปร้องแพทยสภาอันนี้ไม่ว่า มันไปร้องที่กระทรวงสาธารณสุข มันไปร้องเรื่องจริยธรรม ของกรรมการแพทยสภาสุดท้ายจะเหลือแค่คนหนึ่ง แต่พี่น้องเชื่อไหมครับว่า มันไม่รู้หรอกว่าแพทยสภาเนี่ยมีข้อบังคับแพทยสภา ว่าด้วยจริยธรรมแพทย์ เขาจะระบุไว้ทั้งหมดยี่สิบหกข้อ เป็นข้ออื่นๆห้าข้ออีกยี่สิบข้อจะระบุไว้เลยว่าผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมภาษาชาวบ้านคือแพทย์ ทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้างเช่น แพทย์ห้ามห้ามให้ข้อมูลอันเป็นเท็จอันนี้ผิด ออกใบรับรองแพทย์เท็จผิดอย่างเงี้ย ดังนั้นในข้อบังคับจริยธรรม ที่จะลงโทษแพทย์ที่มีความผิดจริยธรรม ไม่ได้มีข้อห้ามความคิดเห็นทางการเมือง ดังนั้นมึงไม่มีสิทธิ์ไปร้องเขาเลยเรื่องจริยธรรมทางการแพทย์ครับพี่น้องครับ แล้วที่สำคัญที่สุด การที่จะร้อง คุณต้องไปร้องที่แพทยสภาเท่านั้น แต่การที่คุณมาร้องที่กระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงสาธารณสุข ภายใต้คุณสมศักดิ์นายสมศักดิ์คนนี้ ขานรับด้วยเพราะ ให้เลขานุการรัฐมนตรี ทำหนังสือไปถึงแพทยสภา และ ตำรวจไซเบอร์ผอ.ไซเบอร์ พี่น้องลองนึกภาพนะครับว่าเฮ้ย ด้วยหลักทั่วๆไป คุณไม่มีสิทธิ์เข้าไปเกี่ยวข้องกับแพทยสภา คุณเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข แม้คุณจะเป็นสภานายกพิเศษหรือนายกกิตติมศักดิ์ที่เขาให้เกียรติแต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปเกี่ยวข้องเพราะเขาเป็นเรื่องของผู้ประกอบวิชาชีพ ถ้าใครได้ข้อมูล ว่าแพทย์คนไหนทำไม่ถูกต้องให้เขาไปร้องต่อแพทยสภาไม่ใช่คุณให้เลขาทำหนังสือไปถึงแพทยสภาระวังคุณจะถูกข้อหาแทรกแซงแพทยสภาครับพี่น้องครับ
เดี๋ยว สักประมาณบ่าย
นี่มันบ่งบอกว่าระบบทรัพย์สินมันกลับมาแล้วพี่น้อง ใครทำอะไรไม่ถูกใจมันก็ใช้อำนาจรัฐจัดการ ผมถึงอยากจะฝากสัญญาณไปดังพี่น้องแพทย์ พี่น้องกรรมการแพทยสภาต่างๆว่าไอ้พวกนี้กำลังใช้อำนาจอันไม่ชอบเข้ามาแทรกแซงคณะกรรมการแพทยสภา ขอให้พวกเราพี่น้องแพทย์พี่น้องประชาชนทั้งหลายต้องร่วมไม้ร่วมมือกันให้กำลังใจกรรมการแพทยสภาให้ถึงที่สุดครับ แล้วผมบอกพี่น้องนะครับผมอ่านข้อวีโต้ ของสภานายกพิเศษไร้สาระมาก คืออย่าลืมนะครับ แพทยสภาเป็นวิชาชีพแพทย์การที่จะลงโทษจริยธรรมทางการแพทย์เท่ากับคุณการที่จะลงโทษจริยธรรมทางการแพทย์เท่ากับคุณพี่น้องเชื่อไหมว่า แพทยสภาจะลงโทษแพทย์คนใดขัดจริยธรรม แพทยสภาจะลงโทษแพทย์คนใดขัดจริยธรรมที่จะต้องปฏิบัติ ตามข้อบังคับ แพทยสภาว่าด้วยอาจจะเป็นคนนอกวงการนะ ถ้าคุณผิด ตามข้อต่างๆเหล่านี้ถือว่าคุณผิด ถ้าคุณไม่ผิดตามนะ ถ้าคุณผิด ตามข้อต่างๆผมไปอ่านคำวีโต้ของนายสมศักดิ์ เฉพาะหัวใหญ่ข้อแรกที่เขียนไว้ยาวเลยว่า เขาเอาหลักการขั้นพื้นฐาน ที่บ่งบอกว่า ผู้ป่วย จะต้องได้รับความเสียหายมาร่วมพิจารณา เฮ้ย แค่คุณตั้งหลักการอย่างนี้มันก็ผิดแล้ว คุณบอกว่าแพทย์จะขัดจริยธรรมต้องดูว่าผู้ป่วยเสียหายหรือไม่ ผมยกตัวอย่างอย่างนี้นายแพทย์กตั้งโต๊ะขายใบรับรองแพทย์ ไม่มีผู้ป่วยเสียหายแล้วมันทำได้เหรอ อันนี้เขาเรียกว่าขัดจริยธรรมวิชาชีพเพราะออกหลักฐานทางการแพทย์อันเป็นเท็จ แต่รัฐมนตรีสาธารณสุขไม่รู้เรื่อง ไปตั้งกฎเกณฑ์อย่างนี้ ว่า แพทย์จะผิดจริยธรรมต้องดูว่าผู้ป่วยเสียหายไหม อย่างนี้ มึงมั่วพี่น้อง มึงไม่มีหลักเกณฑ์เลย มึงต้องดูข้อบังคับของแพทยสภาว่าด้วยจริยธรรม งั้นผมนึกบอกว่าแค่คุณตั้งกฎเกณฑ์แบบนี้คุณก็ผิดพลาดเสียแล้วสมศักดิ์เอ๋ย และผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วผมเชื่อว่าพี่น้องกรรมการแพทยสภาผมเชื่อจริงๆด้วยความบริสุทธิ์ใจ ถูกเขารังแกมามากขนาดนี้ พี่น้องกรรมการแพทยสภาเจ็ดสิบท่านจะต้องรวมพลังในการวีโต้สู้กับสมศักดิ์อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ
ค่ะ
และท้ายสุดจริงๆผมจบแล้วครับพี่น้อง มันยังมีประเด็นอยากคุยต่อนะแต่เขามายกป้ายหมดเวลาเอาไว้โอกาสหน้าผมคุยให้ฟังนะฝากอนาคตที่ดีของประเทศไทยไว้กับพี่น้อง